สวัสดีครับ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะครับผม วันนี้ก็มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดสามแถวนะครับ จานคู่ลูกปืนใบขี้เมาขาอิสระนะครับ นี่นะครับ ส่งจังหวัดสุโขทัยนะครับ ราคาเครื่องก็อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ตัวนี้ก็ หน้ากว้างหนึ่งเมตร อ่าสี่สิบนะครับ หนึ่งเมตรสี่สิบระหว่างขาจะห่างประมาณสักหกสิบ หกสิบเซนนะครับ ขาสามารถเลื่อนปรับเข้าปรับออกได้นะครับ ปรับเข้าปรับออกได้นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ ขาอิสระนี่ก็จะมีโช้คนะครับ สามารถขยับขึ้นขยับลงนะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่เอ่อ พื้นที่ผิวดินที่ไม่เรียบนะครับ หยอดบนเนินเขาประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับขาอิสระ จานลูกปืนใบขี้เมานี่ก็ขนาดสิบสี่นิ้วใหญ่นะครับสิบสี่นิ้วใหญ่จานแหวกคู่นะครับ สามถังหยอดข้าวโพดสองถังหยอดปุ๋ย ถังปุ๋ยก็เป็นถังสแตนเลสนะครับผม แถมสลักให้ด้วยสามตัวนะครับ จานหยอดเพิ่มอีกหนึ่งอีกสาม สาม สามใบนะครับ จานหยอดติดมากับตัวเครื่องก็ จะ สามหุ่นครึ่งนะครับส่วนจานที่แถมให้ก็เป็นสี่หุ่นนะครับผม ตัวนี้ ด้านหลังนะครับตัวนี้ ลูกค้าก็ซื้อไปเตรียมไว้นะครับจะเข้าหน้าหยอดข้าวโพดแล้วนะครับผม ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรนะครับสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่นะครับร้านก่อกนกการเกษตรนะครับ ยินดีให้บริการนะครับส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ประมาณนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ